อันนี้เป็นต้นที่9นะคะ ต้นที่9นี่เขา ชาวสวนเขาจะตัดใบออกหมดนะคะ ต้นที่9กำลังลงหลุม เดี๋ยวมี จิตอาสากำลังปลูกให้ค่ะ นี่นะคะ เรามาหลบฝนมางี้กันก่อนครับแม่ชีหวาดค่ะ ต้นที่9นี้ถือว่าเป็นเลขมงคลมากเลย สาวๆจะปลูกต้นที่9หรือเปล่า ต้นที่9นี้เป็นเลขมงคลค่ะ ขออนุญาตขอร่วมปลูกต้นที่9แม่ชีสวัสดก็ปลูก นี้จิตอาสาก็ปลูก เราขออนุญาตโยนดินลงไป ขอปลูกต้นที่9หน่อยนะคะ สาธุบุญกับ นี่ มีแม่ชีมีคุณลำพองอาทิ แล้วก็มีจิตอาสานะคะ ต้นสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเขาพร้อมจะแตกใบใหม่นะคะ อันนี้เป็นต้นที่9เป็นเลขมงคลมากๆเลย นะคะ รถก็จะดันดินใส่ ค่ะ โอเคค่ะ ต้นที่9นี่ ทุกคนก็ยังมาร่วมปลูกนะคะ คุณยายทั้งหลายก็ยังร่วมปลูกอยู่ค่ะ ต้นที่9ไม่เป็นไรค่ะ แม่ม้วน แม่ม้วนน่ารักมากค่ะ สาธุบุญด้วย นี่ต้นที่10ค่ะ ต้นที่10นี่ก็มีผู้ร่วมปลูกเหมือนเดิมค่ะ ผู้ปฏิบัติธรรมคณะจิตอาสา นะคะ ทุกคนก็ยังปลูกอยู่ไม่ยอมค่ะ ต้นกระพี้จั่นวันมาฆบูชา ทุกคนก็ปลูกอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ ต้นจะ ค่ะ ต้นที่10ก็ขอมีส่วนร่วมปลูกนะคะ ต้นที่10ตูดโยนไปแล้ว อันนี้ต้นที่9เป็นเลขมงคลมากเลย อันนี้เป็นของต้นกระพี้จั่นต้นที่9คุณอุไรวรรณสุทธินะคะ ดิเลกค้าข้าว อันนี้เดี๋ยว สวยงามมากค่ะ ต้นตรงสวยมาก เดี๋ยวรดน้ำใบก็จะแตกใหม่ค่ะ ต้นที่10ก็ กำลังลงหลุมเรียบร้อยค่ะ ต้นที่10นะคะ ทุกคนร่วมปลูกอยู่ นี่ต้นที่10นะคะ พีระโรจน์และแพทย์หญิง ดร.วนิดาภัทรประสิทธิ์ค่ะ ต้นที่10กระพี้จั่นนะคะ มีจิตอาสาปลูกให้คุณหมอเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวก็ได้น้ำก็จะแตกใบสวยงามนะคะ เป็นต้นที่10ริมบึงเลย สวยงามมากค่ะ
บอกริมบึงขามมันต้อง30 เมตร
อันนี้เป็นต้นที่11ค่ะ ต้นที่กระพี้จันทร์ต้นที่11ปลูกวันมาฆบูชานะคะ24 กุมภาพันธ์ 2567ปลูก ถวายเป็นพุทธบูชา อันนี้มีจิตอาสามากมายค่ะ จิตอาสาช่วยร่วมกันปลูกนะคะ มากมายเลย นี่ คณะผู้ปฏิบัติธรรมและจิตอาสา แม่ชี โอ้โห ต้นที่11สวยงามค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกใบอ่อนแล้วจะสวยงามมาก แม่ชีเดี๋ยวจะสะดุดนะคะ ต้นที่11นี่เป็นของคุณแม่ลำดวนโพเงิน พร้อมบุตรธิดาและหลานๆค่ะ แทนคุณประกันภัยค่ะ ตอนนั้นเป็นร้านนมสด แต่ว่าลูกชายบริษัทแทนคุณประกันภัย สวยงามค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกใบค่ะ
ตัดเชือกเลยกันตัดเชือกไปต้นโน้นเลย
เดี๋ยวเขาจะแตกใบ ค่ะ
เอาสวาระอนุกร เนาะ
พอเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
อาจารย์มาด้วยสิ
ค่ะ อันนี้เป็นต้นที่11นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต เดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยว อันนี้อีกหนึ่งต้น ต้นที่12นะคะ ก็ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกใบใหม่ มองดูว่าเขาไม่มีใบ แต่จริงๆแล้วเขาจะแตกใบใหม่จะสวยงามมากนะคะ ต้นกระพี้จันทร์ สวยงามค่ะ
เจ้าของต้นมันมาแล้ว
เขาอาจจะดูว่ามันไม่สวยแต่จริงๆแล้วสวยมาก
เอาป้ายมาไว้นี่นะ
ค่ะ เขา สวยงามมากเลย ของคุณร้านนาทีทองเหรอคะ ใช่ร้านนาทีทองไหมคะ อ๋อ สวยงามคุณดุดเดือนนะคะ อันนี้เขาตัดใบออกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใบนะคะ ใบช่างงดงามนะ ถ้าออกมาใหม่
สามใครอ่ะ
พี่อีทพี่อีท
นะ
พี่อีท
ไอ้แม่เม้งอยู่ไม่ใช่แล้วนะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับร้านนาทีทอง ต้นที่12ค่ะ
รอแป๊บนึง
โอ้โหใกล้นิดเดียว
ต้นกระพี้จั่นนะคะ
ใกล้นิดเดียวเอง
คุณพงศักดิ์คุณดุดเดือน ปางชวงศ์และครอบครัวร้านนาทีทองนะคะ
ได้ส่งมาให้เขา
ไม่เป็นไรค่ะเขาถ่ายรูปไว้แล้ว แต่ว่าต้นเนี้ยจริง ๆ แล้วเขาจะออกใบแล้วจะสวยมากจิตอาสากำลังลงดินนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ พี่เดือนเขาปลูกกับลูกชายสุดหล่อ อันนี้นะคะกำลังใจเยอะมากเลยกำลังใจก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกได้ค่ะกำลังใจ <laughs> กำลังใจ สวยงามมากเลยค่ะ
ได้แล้วเห็นไหมล่ะของจริงตัวเอง
ของจริงต้นนี้จะเจริญเติบโตแล้วก็เนาะสวยงามค่ะ ของแม่ลำดวนก็สวยงาม ของคุณเดือนก็สวยงามค่ะ
เพื่อนเข้าไปเดี๋ยว
สวยค่ะ เดี๋ยวเขาแตกใบใหม่จะงดงามมากค่ะ
แม่มาคอยอ้าวกล้องบุญมาแล้วเพื่อนๆแม่มาแม่
อันนี้ต้นที่13นะคะ ต้นที่13เป็นของคุณประภาอ๋อคนต้นที่13ก็ได้ <laughs> ที่ต่างเหรอ นี่ มี14ต้นนะคะ เห็นแล้วค่ะ ของใครอ่ะที่เจ้าของก็ยืนอยู่กับต้นเลยค่ะ คุณหมอนะคะ คุณหมอก็มาร่วมปฏิบัติธรรมวันนี้ด้วย สาธุบุญด้วยค่ะ
เอามาให้แม่ใส่
ยังไม่หมดแรงเหรอคะยายม้วนยายม้วนยังไม่หมดแรงนะคะค่ะ